รู้ไว้ซะด้วยนะว่าดาวไม่ได้รักแกผู้ชายภาษาอะไรวะบังคับให้ผู้หญิงที่ไม่ได้รักมาแต่งงานด้วย
หนูรักเขาหรือเปล่าลูก
ทำไมนะดวงถึงถามดาวแบบนี้ล่ะจ๊ะ
น้าช่วยแม่หนูเลี้ยงหนูมาตั้งแต่เล็กนะลูก น้ารู้ ว่าหนูคิดยังไง กับใคร แล้วน้าก็ดูออกนะลูก ว่าหนูรักใคร
ดาวจะรักใคร มันก็ไม่ใช่เรื่องสำคัญหรอกจ้ะ แต่ดาวไม่อยากเป็นต้นเหตุที่ทำให้อากับหลานเขามาทะเลาะกัน ดาวยินดีแต่งงานกับพี่ปุ๊ ให้เรื่องทุกอย่างมันจบลงแค่นี้เถอะนะนะดวงนะ
ดาว
พี่จะไม่ยอมให้ดาวเสียสละตัวเองขนาดนี้เพื่อคนพวกนั้นเด็ดขาด ไฮโซหน้าอ่อน อยู่ไหนวะ
คุณเข้าไปไม่ได้นะคะ
ไฮโซหน้าอ่อน ออกมาสิเว้ย
คุณหยุดหยุด
ไฮโซหน้าอ่อน
เฮ้ยเดี๋ยวน้องเดี๋ยวเฮ้ย นี่แกเข้ามาได้ไงวะเนี่ย
ก็ปีนรั้วเข้ามาดิ
ปีนรั้วเข้ามาปีนรั้วแบบนี้เดี๋ยวโทรแจ้งตำรวจนะเว้ย
ฉันไม่กลัวหรอกแจ้งมาเลยไอ้ไฮโซหน้าอ่อนอยู่ไหน
นี่ออกไปเลยไม่ต้องพูดมากแถวเนี้ยนะออกทุกคนแหละออกไปเลย
อยู่ไหน
ออกไปเลยออกไปเลย
บอกฉันมา
บอกให้ออกไปไง
มันอยู่ไหน
พูดไม่รู้เรื่องเหรอวะเนี่ยออกไปไง
ปล่อยเขาให้เผือก
ปล่อยเขาจะดีเหรอครับคุณปุ๊ ดูท่าทางเนี่ยเหมือนคนเมายาบ้านะครับตามที่ขวางอยู่ครับ
เขาแค่จะมาตกลงกับผมแบบลูกผู้ชายนะครับพี่เผือก ไม่มีอะไรหรอก
เอาอย่างนั้นแหละครับ
ที่ฉันมาวันนี้ ฉันจะมาบอกแกว่า
ที่ฉันไม่จับนายโยนออกไปอะนะ เพราะฉันต้องมีเรื่องต้องคุยกับนายเหมือนกัน ดาวกำลังจะเป็นเจ้าสาวของฉัน เพราะฉะนั้นเนี่ย พี่ชายนายก็ควรเลิกยุ่งกับดาวได้แล้ว
ฉันไม่ยอมให้แกแต่งงานกับดาวเด็ดขาด
ดาวจะแต่งงานกับฉันแกบังคับดาวไม่ได้หรอก
แกต่างหากที่บังคับจิตใจดาว รู้ไว้ซะด้วยนะว่าดาวไม่ได้รักแกผู้ชายภาษาอะไรวะบังคับให้ผู้หญิงที่ไม่ได้รักมาแต่งงานด้วย
หุบปากของนายไปซะ ดาวรักฉันดาวจะแต่งงานกับฉัน เฮ้ยคุณปุ๊
ดาวไม่ได้รักแก ดาวแค่สงสารแกเว้ย
เฮ้ยไอ้น้องทำร้ายคุณพูดได้ไงวะฮะ
ดาวรักฉันเว้ย
ดาวไม่ได้รักแก
โอ๊ยหยุดเดี๋ยวนี้นะโอ๊ยนี่มันเรื่องอะไรกันอะโอ๊ยหยุดนะพี่ปุ๊พี่ปุ๊พอแล้วพี่ปุ๊หยุดเดี๋ยวนี้นะนี่หยุดเลยนะไม่งั้นฉันโทรแจ้งตำรวจจริงๆด้วยพี่ปุ๊ไปเถอะพี่ปุ๊พี่ปุ๊
ปล่อย
ไอ้บ้าเอ้ย
หยุด ไม่ต้องโทรหรอก ผมจะไปอยู่แล้ว ถ้ารู้ตัวว่าผู้หญิงไม่ได้รัก ก็อย่าไปบังคับเขา ปล่อยดาวไปซะ
ว่าฉันจะรักเธอได้อย่างไร เมื่อใจรู้ดีว่าดีไม่พอ ไม่อาจขอแม้เพียงให้เธอสนใจแล้วฉันจะรักเธอได้อย่างไร ยิ่งคอยถามใจก็ยิ่งว่างเปล่า เรื่อยไป ฉันควรจะหยุดใช่ไหม หรือควรจะเก็บเธอไว้รักเพียงในใจ